ก็สังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ มันทำให้ผมตื่นตัวเล็กน้อย เมื่อเห็นว่าหน้าต่างเปิดอยู่ ผมรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นที่ต้องลุกจากเตียงที่รักของผมไปปิดหน้าต่าง แต่อีกใจหนึ่งก็แอบกลัวนิดๆ เพราะผมจำได้ว่าผมปิดมันไปแล้ว แต่ในขณะที่ผมกำลังจะนอนต่อ อยู่ๆ ผมก็มีความรู้สึกที่แปลกประหลาด เหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลาจากที่ไหนสักที่ในมุมมืดของห้อง และในช่วงจังหวะที่ผมเงยหน้าขึ้นไปมองเพดาน ผมก็ต้องตกใจสุดขีด เมื่อผมค้นพบว่า มีใครบางคนกำลังเอาสายตาอันน่าสยดสยองที่กลมโต จ้องมองมาที่ผม ใครคนนั้นเกาะอยู่ตรงช่องแคบของเพดาน